เมเจเลิกโซเชียลแตกไปสามทาง ทั้งเห็นใจคู่รัก ทั้งตำหนิครอบครัวเจ รวมถึงไม่ชอบเมให้สัมภาษณ์แบบนี้ทำให้ครอบครัวเจเสียหาย ยุให้เลิกกันเลยก็มี ควานหาเสี่ยกอ เจ้าของวิกตอเรียซีเคร็ตตัวจริง พร้อมแคชเชียร์อีกสามคนตามหมายจับ ทหารตบเท้าวันกองทัพไทยผบ.สูงสุดเชื่อมั่นในตัวบิ๊กป้อม จำคุกเพิ่ม วัฒนามือบึ้มพระมงกุฎอีกสามคดี ตั้งแต่ระเบิดหน้าเมเจอร์ จนถึงหน้าโรงละครแห่งชาติ รวมแล้วอ่วมหนักกว่าร้อยปี พบกับอัญชลีพรกุสุม วรเทพสุวัฒนพิมพ์ ในนิวอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ขอต้อนรับสู่นิวอรุณสวัสดิ์ค่ะ
ครับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับผมอ่าหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้ว
จะถอยอายุอยู่เรื่อยเลยคือใจเนี่ยยังหนุ่ม
ถอยไปทำไมอะฮะอายุบางทีอายุมากก็ดีนะคะอย่างคุณเจเนี่ยแกเสียเพราะอายุแกน้อยอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ เสียเพราะว่าเป็นไก่
ไก่หมายความว่าไงฮะ
มีไก่สองตัวเดี๋ยวจิกกัน
อ๋อรอบหนึ่งพอดี
อืมไม่ไม่คือประมาณว่าใช่รอบไม่เขาบอกว่าคุณเมย์กับ
คุณเจ
แม่คุณเมย์กับแม่อ่าไก่สองตัวไก่สองตัว
เกิดปีเดียวกัน หมายถึงแม่กับคุณเมย์เป็นไก่อะฮะ
<laughs> คุณเจกับคุณเมย์เนี่ยจิกกันบ่อยเออเอานะเอานะเขาก็นะจัดการไปเรียบร้อยไม่ได้มีเรื่องอะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวเรามาตามรายละเอียดกัน
<laughs> ค่ะวันนี้น่าสนใจหลายอย่างค่ะและยังมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ
อืม ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ทุจริตเมื่อวานนี้ศาลตัดสินศาลอุทธรณ์ตัดสินสองคดีติดคุกทั้งคู่เลยค่ะ
ครับนะครับ
เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะไล่ๆไปค่ะ
อืมนะ ครับ
เรื่องที่เมื่อวานนี้ร้อนแรงที่สุดแล้วว่าก็เลยกลายเป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับอะค่ะ
ต้องบอกว่าทุกฉบับเลยนะครับ
เหลือไทยโพสต์เนี่ย
<laughs> ถ้าไทยโพสต์พาดหัวอีกนี่ก็ไม่ไหวแล้วล่ะนะอ่า
ที่ยังเป็นการเมืองอยู่ อ่าอ่าอ่า เหลือการเมืองที่ยังเป็นไทยโพสต์นอกนั้นไปเมเจหมดเลย
ครับ ครับ
เมเจเมื่อวานนี้ที่เราอ่านข่าวกีฬากันเนี่ย
อืม
ก็เป็นโพสต์ของคุณเมย์ที่เรายังแซวเลยที่คุณเมย์บอก
ที่
boy don't cry
อะไรเขาใช้เรียกว่าอะไรกันนะ
boy boy อ๋อ Facebook Face
วิดีโอคอลใช่ไหม
FaceTime
เออ FaceTime วิดีโอคอลอะไรอย่างนั้นน่ะอ่ะนี่แหละครับภาพเมื่อวานที่เราเอามาขึ้นแล้วก็ยังแซวกันอยู่ว่าเนี่ยเจคิดถึงจนน้ำตาไหลเมย์ก็เลยปลอบว่า
FaceTime
boy don't cry
ใช่
แต่ที่ไหนได้มีความลึกซึ้งมากกว่าที่เราว่ากันนะฮะ
กลางวันคุณเมย์ก็เผยภาพเก้าอี้รถที่ว่างใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็บอกว่ามันมาถึงทางตันละ โดยสรุปก็คือต้องเลิกกันนั่นแหละ
ครับ
เนื่องจากครอบครัวตอนแรกตอนที่โพสต์เนี่ยไม่ได้บอกว่ามีปัญหาจากครอบครัวฝ่ายชายนะคะ
ฮะ
อึดอัดกับสถานการณ์ตอนนี้ กว่าสิบวันแล้วยังทำใจไม่ได้เลยเลิกกันมาสิบวันก็ตั้งแต่ปีใหม่
อืม อืม
เห็นว่าเรื่องมันเกิดวันที่สาม สามมกราใช่ไหมคะ
อืมนะครับ
เมย์คิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เมย์จะไม่ไหว กำลังจะเป็นซึมเศร้าความรักของเรามาถึงทางตันเจเสียใจ เมย์เสียใจ แล้วก็มีปัจจัยบางอย่างทำให้เราต้องจบความสัมพันธ์ทั้งๆที่รักกันมากขอทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยและโปรดอย่าถามอย่าแท็กอะไรมาอีกเลยเมย์ต้องการทำใจขอบคุณค่ะรักเธอมากนะสู้ๆสุดที่รัก
อืม
เขารักกันมาสามปีคุณอยากทราบไหมคะว่า เขา เขาเจอกันครั้งแรกที่ไหนอย่างไร
เออก็อยากรู้เหมือนกันนะเออเพราะว่าบอกตรงๆถ้าเรื่องในวงการบันเทิงผมไม่ค่อยรู้หรอก
อยากรู้ใช่ไหม นี่เลยค่ะ นี่เลยเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้ว เหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วคุณเมย์นะคะแล้วก็ เนี่ยพิธีกรผู้ชายเนี่ยนะคะ
เออ
ไปทำไรคุณดูเขายกเสื้อสิคะพอดีเลย
อ่าจัดไปจัดไป
เซลฟี่เซลฟี่ไหม
แหมเจมันก็กระทัดรัดอะนะ
ทั้งหมดเนี่ย
เออ
เป็นนักฟุตบอลถูกไหม
ถูกถูก
กวินนั่งอยู่นั่น
ที่เห็นเห็นเร็วๆนะเห็นเร็วๆก็มีนักฟุตบอลอยู่อ่ะ
คุณว่าดวงตาคู่นี้เขารู้สึกอะไรแล้วยัง
ปลื้มในตัวพี่ไงครับที่พี่เป็นคนตรงๆครับ
ดวงตาของเมย์รู้สึกอะไรยังตอนนั้น
รู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนตรงๆคะ
ยัง
ก็รู้ครับที่พี่คุยหัวเอีย
ดูเหมือนเอ็นดูเด็กๆคนหนึ่งด้วยนะ
แต่เจเต็มตี้แล้ว
แล้วผมก็
คือเขาคงแบบเหมือนปลื้มดาราคนนี้มานานแล้วล่ะ
เมย์เนี่ยคือนางในดวงใจของเจเลย
อ๋อ
เขิน
เออ
ชอบชอบพี่เขามานานแล้วอ่ะ
ตอนนั้นเพิ่งจะพ้นเกณฑ์ทหารน่ะยังเด็กอ่ะคุณคิดดูสิ
สามปีที่แล้วอายุยี่สิบเอ็ด
อ่า
ยี่สิบเอ็ด
อืม
เอ่อเมย์ก็สามสิบสาม
วางแผนได้สบาย
เออ
ช็อตเนี้ยใครก็ชอบเอามาออกทีวี
พิธีกรคนนี้นี่ก็ช่างกระไรเลยไปยุให้เขายืนกอดกันอย่างนี้โอ้
เซลฟี่เซลฟี่ไหม
คนอื่นก็เขินดูดิ
ผมพูดพิเศษเลย
<laughs> เนี่ยคือช็อตแรก
นั่น เออเออ
ที่เจอกันเมื่อสามปีที่แล้ว
เออ
หลังจากนั้นก็ผูกรักกันมาตลอด
อืม
คุณในฐานะแฟนบอลตอนนั้นเขาเมาส์กันว่ายังไงบ้าง
ในตัวพี่ไงครับที่พี่เป็นคนตรงๆครับ
อุ้ย เอาเป็นว่า
รู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนตรงๆคะ
ก็มีหลายกระแสเหมือนตอนนี้ก็แล้วกันเอาเอาว่า ส่วนใหญ่นะเกินครึ่งก็จะบอกว่า เอ๊
มันจะไปกันได้ไหม
คุณผู้หญิงมีมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอาเอา
อ๋อในตอนนั้นเหรอในตอนนั้นเหรอ
เอาตอนนั้นเอาตอนนั้นแต่ว่าผมเคารพในชีวิตของเขานะผมไม่เคยที่ไปยุ่งในเรื่องอะไรใครจะเขียนอะไรเราก็ไม่เคยมารายงานในข่าว
คือสองคนนี้กอดคอกันฝ่าฟันกระแสมาเยอะมาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
เยอะมากตั้งแต่ตอนแรกก็บอกว่าผู้หญิงดูอายุมากกว่าเยอะนะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อายุมากกว่าหนึ่งรอบเนี่ยมันจะไปกันได้ไหมแล้วเจก็ยังเป็นเด็กเอากระแสต่อมาก็
อืม เออ
ก็มองว่ามันพวกแฟนคลับอะค่ะ
ฮะ
ก็มองว่าคุณเจเนี่ยฟอร์มจะตกไหมมามีแฟนดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็อายุยังน้อย
เออ <laughs> คือตอนนั้นเนี่ย
กลัวว่าจะ drop ในเรื่องการงาน
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยกราฟชีวิตของเจ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นส่วนคุณเมย์ก็คือไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงก็คือเสมอตัวอยู่แล้ว
เขาขึ้น
เออ
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยมาตลอดนะคะ
แต่ในช่วงที่เขาเริ่มคบกันเนี่ยคุณเมย์ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในสถานะที่เป็น sexy star อยู่แล้วไงหมายถึงว่าก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงอ่ะนะฮะคนเขาก็
อืม แต่เขาก็พอตัวเขาแล้วล่ะเพราะเขาอายุก็สามสิบสามเนี่ยนะคะ
อ่านะ เขาก็มีความความมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เขาก็มีความสุขกันมาดีนี่ สองสาม ปีที่ผ่านมา
เขาก็ฝ่าฟันเผชิญอะไรเยอะแยะมากมายก็มีคนรักเจเป็นห่วงว่าเจจะมัวแต่ไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่เขาก็พิสูจน์กันว่าเขารักกันจริงอะนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็ไปถึงพ่อถึงแม่เขาเรื่อยแหละ
ฮะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่มีความคิดความเห็นกับอะไรในเรื่องนี้
ฮะ
จนสุดท้ายมันก็ผ่านมาสามปีจนคนก็รู้แล้วแหละว่าเขารักกันจริงอะนะคะ
อืมอืม
พอมาบอกว่าจบแบบนี้ประเด็นมันอยู่ที่คุณเมย์ให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมา
ฮะ
สื่อฉบับไหนโทรไปสัมภาษณ์แกก็ให้สัมภาษณ์หมดว่ายังไงคะ
ครับ นะฮะคือคุณเมพิชชนาธเนี่ยให้สัมภาษณ์อย่างนี้บอกว่าเอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สามมกราอย่างที่ว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคุยกันว่าเอ๊ะเราสองคนจะแต่งงานกันไหมอันนี้อันนี้ลึกๆเลยนะ
คือ คือตอนคบกันเลยเนี่ย
อ่า
แม่คุณเจ เรียกเมย์ไปคุยเลย
เออว่าจะอยากคบกันจริงไหม
ค่ะถามว่าคบกันจริงคิดจะแต่งหรือเปล่า
เออ
แล้วก็เขาก็ตอบกันว่าจริง
อ่าเจก็บอกคนนี้รักจริง
เขาคิดจะแต่ง คิดจะแต่ง
อ่า
แม่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นขอให้ทำสนามฟุตบอลให้เสร็จก่อน
แล้วก็ขอให้บวชก่อน
ค่ะ
อืมพอหลังจากที่บวชออกมาก็
ทำสนามฟุตบอลเสร็จไหม
คุยกัน อ่าทำสนามฟุตบอลเสร็จแล้วเงินสดๆเลยก็บอกสามสิบล้าน
สามสิบล้านไปทำสนามฟุตบอลที่สามพรานนครปฐม
อ่า อ่าบ้านเกิดเขาอะเขาคนนครปฐมใช่นะฮะ
ห้าไร่ ห้าไร่สนามนี้ชื่อว่าสนามชนาทิพย์
อ่า เนี่ยเนี่ย
เอ่อโอ้
ใหญ่ใหญ่
มี มีบ้านของเจอยู่ที่นั่นด้วย
มีมีบ้านอยู่ในนั้นด้วยใช่แล้วแล้วก็มีทั้งโรงเรียนมีทั้งสนามอย่างที่ว่ามีสระว่ายน้ำคือเขาจะเปิดเป็น sport complex เลยนะฮะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอบวชเสร็จออกมา
ค่ะ
เขาสองคนเองเขาก็คุยกันว่าเออถึงเวลาแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านเขาเวลาเขาไป
อ่าเจก็ถามเมย์เหมือนกับว่าเออถ้าจะแต่งงานต้องทำไงเมย์ก็บอกเออต้องกลับไปถามพ่อแม่นะไปเรียกพ่อแม่เธอมาคุยกับพ่อแม่เราสิ พอปรากฏว่าไปคุย
เมย์ก็คุยเองก่อนพ่อแม่ยังไม่ได้มา
อ่าอ่าคุยไปคุยมาคุณแม่ของเจตามข่าวบอกว่ายังไม่มีฤกษ์แต่งหรอกถ้าจะมีก็อีกสามปี
คือ คืออันนี้เป็นคำพูดของเมย์นะคะที่ให้สัมภาษณ์
อืมอืมอืมนะ
แม่ที่เคยบอกว่าทำสนามเสร็จ จะแต่งก็บอกว่าไม่มีฤกษ์แต่งในสามปีนี้
อืม อืม
เพราะว่าเป็นปีไก่ด้วยกันทั้งคู่
เออเดี๋ยวอยู่กันไปแล้วไก่มันจะจิกกันเป็นปีชงกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเมย์เนี่ยอายุแกสามสิบหก แกก็ประมาณว่า แกต้องแกต้องรู้แล้วล่ะว่าอนาคตแกจะเป็นยังไงถ้าให้รออีกสามปีหรือว่าเลื่อนลอยไปเรื่อยๆเนี่ยแกก็คงไม่ได้แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่แกพูดตรงๆนะแกก็บอกว่าไม่อยากให้คุณเจต้องไปมีปากเสียงทะเลาะกับแม่ของคุณเจเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ มันเหมือนกับว่าตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นหรือไงอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าขัดแย้งเรื่องนี้คุณแม่บอกไม่มีฤกษ์แต่งเกิดว่าจะดึงดันแต่งล่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคุณเมย์ก็เลยบอกคุณเมย์ก็มีพ่อแม่เหมือนกันก็คือประมาณว่าตัวเองก็ไม่อยากทะเลาะกับพ่อแม่ของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คนที่รักต้องทะเลาะกับแม่ของตัวของคนที่รักเช่นกัน
อ๋อคุณเมย์เมื่อวานนี้สัมภาษณ์สื่อฉบับไหนก็ร้องไห้ตลอดนะคะบอกว่าก็ทำทุกอย่างแล้วก็รักด้วยความจริงใจมีความตั้งใจมากถึงขนาดไปฝากไข่ไว้แล้วนะคะคือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่
อืม ฮะ เขาอายุเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะเวลาที่ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ย
อืม อ่าอ่า
ก็จะเก็บไข่ไว้ก่อนดีกว่านะคะไม่รู้ว่าจะได้ใช้อีกทีอะไรเมื่อไหร่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อเออ
ก็ก็ลงทุนถึงขนาดนั้น
ฮะ
ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ก็เลยเมื่อมันเดินต่อไม่ได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าก็ยุติความสัมพันธ์
ครับ
ทั้งทางที่ยังรักกันนี่คือภาพตอนที่ ตอนที่ ตอนที่ยังบวชอยู่อะค่ะ
อืมเมื่อกี้อ่ะอ่านี่นี่นี่อ่า
ตอนบวชก็สัมภาษณ์ ทีนี้สื่อพอคุณเมย์พูดอย่างนี้ปุ๊บสื่อก็เลยต้องไปถามครอบครัวเขาว่ากันว่านี่คือพ่อชั้นยอดเลยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณก้องภพเนี่ย
โอ้โห คือเอางี้ชีวิตของเจนะเอาเฉพาะชีวิตในสนามฟุตบอลนะที่ขึ้นมาเป็นชนาธิปสงกระสินได้คุณก้องภพนี่แหละขีดเส้นทางชีวิตไว้ให้เดินตั้งแต่แรก
อือ
ขีดไว้ให้เดินเลยนะแล้วคุณก้องภพผมเชื่อว่าก็ไม่สามารถที่จะสร้างนักฟุตบอลที่เก่งเท่านี้ได้ถ้าไม่ใช่ลูกของตัวเอง
อืม
เพราะหลายๆวิธีที่คุณก้องภพสร้างเจขึ้นมานะคุณเอ้ย
โหดมากเหรอ
เอาเป็นว่าดูแลเอาใจใส่แล้วก็ขีดเส้นทางชีวิตไว้ดีมากกันละกันอย่าเรียกว่าโหดเลยคือพ่อกับลูกคงไม่มีความโหดหรอก
เช่นลองยกตัวอย่างหน่อยสิฮะ ลองยกตัวอย่างหน่อย
ถ้า ถ้าซ้อมบอลในตอนเด็กๆเนี่ยถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าว ทำแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าวไม่มีหยุดต้องทำให้ได้ คุณจะทำกับลูกคนอื่นได้ไหมมีมีคนเคยบอกว่าเอาคุณก้องภพมา train เยาวชนสิ train เจได้ขนาดนี้ผมไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย <laughs> นะอ่ะคุณก้องภพก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นกันนะอ่ะลองฟังดูครับ
ก็ยังไม่ได้คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมย์เขาไปให้ข่าวแล้วแล้วเจก็เอ่อก็ก็ให้ข่าวแล้วยังผมก็ยังไม่รู้เลยครับก็เดี๋ยวจะตามดูในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคง เอ่อ ก็คงแบบว่า แม่เจเขาอาจจะแบบ ดึงเวลาอีกนิดนึงมั้งเพราะว่าเจเขายังไม่พร้อมเมื่อไหร่ผมก็ยังมัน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 ผมก็ยังไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเอ่อผมเป็นพ่อ ผมแม่ผมอะไม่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 มีปัญหาผมผมคุยกับเมย์คุยกับเจไปมั่งแล้ว ผมผมผมลูกผมผมบอกแล้วว่าลูกผมรักใครผมผมรักหมดอยู่แล้ว ก็ก็ได้ก็ได้คุยกันหมดแต่ว่าไม่รู้ว่าลึกๆเขาคุยอะไรกับแม่เจหรืออะไรกันผมก็ยังไม่ได้ลึกๆผมก็ยังไม่ได้คุยอีกทีหนึ่งเพราะตอนหลังเจเขาวีโอมาคุยกับแม่เขาอยู่เรื่อยๆจากตอนอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ครับผมผมก็ยังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเอ่อแม่ผู้ชายนะครับผมเป็นพ่อผมไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยได้ยุ่งแต่เมย์กับผมก็ไม่มีอะไรนะก็คุยกันดีครับ
อ่ะนั่นก็คือคุณพ่อนะครับแต่ยังไม่มีใครที่เข้าไปสัมภาษณ์คุณแม่นะนั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ในโซเชียลคุณอัญชลีพรแน่นอนก็ต้องมีความเห็นต่างกันไปเต็มไปหมดเลยถูกไหมฮะก็มีทั้งสาม
สัมภาษณ์แม่ฮะ
สามรูปแบบแหละขนาดนอกโซเชียลอ่ะคุณพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลยังบอกเลยอยากให้ทั้งคู่นี้ รักกันต่อไปนะก็อาจจะกลับมา return กันได้นะครับแล้วก็ ไม่มีใครเข้าใจดีไปกว่าทั้งคู่หรอกถ้าเกิดว่าอะไรที่ทำให้ยืนยาวต่อไปได้ก็ขออวยพรกันแล้วกันนะเออ
ค่ะอินสตาแกรมของชนาธิปภาพสุดท้ายก็เป็นภาพที่เขาถ่ายในสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมคอนซาโดราคอนซาโดเรซัปโปโรนะคะ
อืม อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมเคนโทคุระ
ฮะ
กับชุนอิจิอินาโมโตะ
อืม
มิดฟิลด์ขาใหญ่ในทีม
ใช่สิชุนอิจิอินาโมโตะนี่ดังมากแต่อายุมากแหละอายุมากแหละเออนะขาใหญ่ขาใหญ่
นะฮะ ทำไมพ่อเขา train ลูกเขาแบบนักกีฬาทำไมคุณชนาธิปไม่สูงกว่านี้แปลกใจมาก เอาอย่างดิฉันฟังคุณกวินเนี่ยกวินธรรมสัจจานันท์น่ะ
อืม
กวินเนี่ยซึ่งทางการกีฬาเอาเขาเป็นต้นแบบในเรื่องของร่างกาย
Physical
ในเรื่องกล้ามเนื้อ
อืมอืม
ว่านักกีฬาพลเอกสมยศพลเอกสมยศบอกเลยว่านักกีฬาไทยต่อไป body ต้องได้อย่างกวิน
อืม
ต้องได้อย่างสืบศักดิ์ผันสืบศักดิ์ผันสืบ
อืม
เอ่อสืบศักดิ์นี่สูงมาก
สูงแต่บางอืม
แต่ก็เออแต่ก็ไม่ใหญ่นะคะแต่ว่ากวินเนี่ยกล้ามเนื้ออะไรได้หมด
อืม อืม
ถ้าครึ่งครึ่งหน่อยก็ชาริลชาริชปุยแต่นั่นก็มีเชื้อฝรั่งใช่ไหมคะ
ชาลิวเขาลูกครึ่งอ่า อ่ากวินนี่แหละไทยแท้ๆเลย
แต่กวินนี่แหละกวินบอกว่าร่างกายผมเนี่ยไม่ได้มาโดยบังเอิญนะ
อืม
พ่อแม่เป็นคนดูว่าอาหารแบบไหนอะไรยังไง
ฮะ เออ
คือคือโดยหลักจริงๆ
เอานะแต่ว่าชนาทิพย์เขาก็ชดเชยด้วยความ
เหรอฮะ เหรอฮะ
คล่องแคล่วด้วยความคล่องในสนามฟุตบอลก็แล้วกันถึงแม้ว่า
สงสัยไงสงสัยว่าถ้าสร้างมาเอ๊ะทำไมมันไม่สูง
อ่า วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนของชนาทิพย์ก็สามารถที่จะไปเบียดอยู่บนเจลีกได้นะครับแต่แต่ถึงที่สุดแล้ว
ไปญี่ปุ่นได้
ในความได้เปรียบเนี่ยคนตัวใหญ่ได้เปรียบแน่ๆสำหรับกีฬาที่ต้องมีการปะทะกันแบบนี้
ก็พลเอกสมยศบอกว่าฝรั่งมาหนึ่งเราประกบสามเรายังปิวอะฮะ
อ่านะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มเพิ่มความหนาเข้าไป
ครับ นะ
ทีนี้ไปดูสามฝ่ายไปดูอินสตาแกรมหน่อยนะคะเขาชอบเข้าไปส่องเรื่องชาวบ้านนะคะ สนุกอะฮะอ่านหน่อยดิ
นี่ส่องมากจนไม่มีเสียงนะเนี่ยฮะ
อ่านหน่อย เดี๋ยวจะนอนแล้วสองวันนี้
อ่ะเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกครับแค่อยากให้กำลังใจคุณไม่ว่าปัญหานอกสนามเป็นยังไงผมและอีกหลายๆคนเชื่อมั่นก็ถ้าแนวแนวให้กำลังใจก็จะเป็นแนวนี้ก็จะแท็กใช่ไหมเขาเรียกว่าแท็ก ไปถึงชนะชนาทิพย์สู้ๆนะตั้งใจโฟกัสเอาชนะทุกอย่างคนเป็นคู่กันยังไงสู้ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้อันนี้คือให้กำลังใจทั้งคู่
ค่ะ
ทั้งคู่นะฮะพี่เจกลับไปแต่งพี่เมย์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะถามแม่เขาก่อนกันแล้วกันอ่ะ ทีนี้ดูมันก็เริ่มมีแบบนี้ขึ้นมา
คิดว่าแม่เขากลัวเจแต่งงาน
เอ่อ เอาเอาเป็นว่าลองอ่านดูนะครับแล้วก็ บางทีเนี่ยเราไม่รู้เรื่องลึกๆนะครับว่าครอบครัวเขากว่าจะมาถึงวันนี้เป็นอย่างไรเนี่ยก็อ่านดูนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อีกมุมหนึ่งที่ในสังคมก็มีความคิดแตกต่างออกไป
แต่คุณต้นคุณเมย์นี่เขาก็ไม่ใช่กระจอกนะคะ
อืม ฮะ
ตัวเขาเองเนี่ยก็หลายร้อยล้านนะคะเป็นดารามาขนาดนี้ก็ไม่ใช่กระจอกกระจอก
ฮะ ครับ อืมนะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นรองอัยการสูงสุด
ฮะ
ตอนที่เริ่มรักกับเจเมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ
พ่อเป็นรองอัยการสูงสุดมีคนเนี่ยเขียนจดหมายไปหาคุณพ่อ
อืม
เพื่ออะไรรู้ไหมคะ
ฮะ
บอกว่าลูกสาวอ่ะมารักกับเจ
อืม
ถ้าเจฟอร์มตกเมื่อไหร่จะสาปแช่งทั้งตระกูล พ่อเนี่ยนะคะถึงขนาดถ่ายรูปจดหมายที่มีคนเขียนไปหาพ่อที่เป็นรองอัยการ
ฮะ
มาให้เมย์ดู
อืมนะ
เมย์ก็ถามคุณพ่อว่าแล้วหนูผิดอะไรคะ
เออ
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ
พ่อบอกว่าถ้าอย่างนั้นพ่อก็ให้กำลังใจ
ฮะ
พี่ชายตอนแรกก็ไม่ชอบนะ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวของคุณเมย์นี่จะปลื้มอะไรนักหนา
อืม
พี่ชายก็ไม่ชอบ
ฮะ
แต่ว่าพอเดินไปแล้วเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขารักกันนะคะ
เออ
พี่ชายก็โอเค
ฮะ
ก็โอเคก็สนับสนุนก็ไม่มีปัญหาอะไร
นะฮะ ฮะนะแล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับก็มีทั้งไม่พอใจคุณเมย์ที่ออกมาเปิดเผยหาว่าทำให้ครอบครัวแล้วก็คุณแม่ของคุณเจต้องเสียหายนะครับคือโดยสรุปนะคุณอัญชลีพรเอาเป็นว่าเรื่องราวของทั้งคู่นี้
ค่ะ
ผมอยากจะให้ฟังพลตำรวจเอกสมยศตรงเป๊ะๆเป็นเรื่องส่วนตัวเขารู้กันดีที่สุดพวกเราอยู่วงนอก
ว่า
อยากรู้ข่าวก็ตามจากข่าวแต่อย่าไปใส่ความเห็นเลยครับเอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวคนจะรักกันชอบกันจะเลิกกันไม่มีใครรู้ดีเท่าพวกเขาหรอกครับ
อ้าวแต่ตอนที่เขารักกันเขาชอบเปิดให้เราดูนี่ถ้าเขาเก็บมิดเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลย
เออ
ผมไม่เคยดู
อ๋อก็มันอยู่ในอินสตาแกรมตลอดมัน
ไม่มี <laughs> เออแต่ว่าเขาเล่นกับกระแสน่ะนะ
คือเขาเล่นกับมวลชนตลอดเขาเล่นกับโซเชียลตลอด คือถ้าเขาไม่เล่นกับโซเชียลเขาไม่ได้บอกเรื่องของเขาให้ชาวบ้านรู้เนี่ย
ฮะ
ก็คงไม่มีใครไปส่องถูกไหมคะ
ครับ อืมนะ
เพราะนั้นเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นจะบอกว่าอย่าไปยุ่งกันไม่ได้
<laughs> นะอ่ะ
เพราะโฆษณามันก็อยู่ในโซเชียลพวกนั้นนะจะบอกให้
เออแต่จริงๆนะเขาก็ได้เงินจากการใช้กระแสไปนะ
อืม
อืมนะฮะอ่ะนะครับนั่นก็คือเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้น
อ่ะดูดูดูภาพเรือนหอเขาหน่อย
ไหนขอดูซิมีมีมีเรือนหออยู่ด้วยเหรอ
สนามฟุตบอล ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวเราไปที่สนามฟุตบอลชนาทิพย์ที่สัมพรานเมื่อวานนี้
อืม
พื้นที่เนี่ยห้าไร่นะคะ เป็นธุรกิจอ่ะอันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ในสนามฟุตบอลค่ะ แล้วก็คาดว่าจะเป็นเรือนหอ
อืม
แล้วเวลาที่คุณเจเขากลับมาเขาก็จะนอนที่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ดูสวยนะเป็นโมเดิร์นไม่เล็กหรอกคุณถ้าสำหรับคนธรรมดานี่เรียกว่าใหญ่แล้วนะ สำหรับคนธรรมดานี่ก็เรียกว่าบ้านหลังใหญ่แล้วล่ะ
ในนั้นมีสโมสรร้านขายเครื่องกีฬาสระว่ายน้ำ มีสนามฟุตซอลในร่มมีหลังคาหนึ่งสนาม
อืม
กลางแจ้งหนึ่งสนามมีบ้านพักนักกีฬาแล้วก็ยังมีส่วนตัวของเจชนาทิพย์เป็นบ้านสองชั้นสร้างติดกับ ที่พักนักกีฬาด้วยค่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมอยู่ข้างหลังนู้นน่ะ
อันนี้ค่ะที่คาดว่าเป็น อันนู้นเหรอคะ
อ่าใช่ไหม อันนี้เป็นสระว่ายน้ำเป็นห้องน้ำใช่ไหมอันนี้คือเอาไว้ให้คนที่มาเรียนอ่า
อ่าอ่า ให้บริการ อ่าแต่อันนี้คือบ้านส่วนตัว
เออ เออ
อ่าฮะ
ฮะ
สองชั้น
เออ
ค่ะ
นะอ่ะ เออเจชนาทิพย์เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่สัมพรานเลยนะนครปฐมนะครับก็ปีนี้ยี่สิบสี่ปีสองรอบพอดีนะนี่ถ้านับจีนก็ยี่สิบห้าก็อาจจะเป็นไปได้เข้าข่ายเข้าข่ายนะ
ค่ะ คุณเมย์ก็จริงๆปีนี้มีผู้หญิงอายุสามสิบหกเนี่ยนะคะ
อืม
ที่โชคดีจะได้เป็นเจ้าหญิงด้วยซ้ำไป
ครับ
คุณเมย์อย่าไปคิดว่าอายุมากนะคะ
อืมนะเออเขาก็เป็นต้นแบบ
ค่ะ
ในฝันของเยาวชนทุกวันนี้หลายๆคนนะครับเจชนาทิพย์ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่กำลังอยู่ในเส้นทางแห่งความรุ่งเรืองถามว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จในเบื้องต้นแล้วทุกๆอย่างแหละนะแต่รอว่าจะขึ้นไปถึงระดับที่สูงกว่านี้ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ คุณเจนี่ไปญี่ปุ่นได้เดือนละห้าแสนห้าหรอคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
โอนกลับให้ครอบครัวที่เมืองไทยโดยไม่ต้องผ่านบัญชีของเขาเลย
อืม
ก็คือเงินเนี่ยไม่ไม่ได้ถึงมือคุณเจโอนกลับไปให้แม่หมดเลย
ก็ใช้อยู่ประมาณสัก สี่ห้าหมื่นบาทส่วนตัว ได้หกแสนแล้วก็โอนกลับมา ห้าแสนห้า ใช้เองก็ประมาณสัก
อ๋อ
สี่ห้าหมื่นบาท
ที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
เออ
ใช้เองสี่ห้าหมื่นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ห้าแสนห้าโอนตรงเข้าบัญชีพ่อแม่ที่
ครับ อืม
กรุงเทพค่ะ
อืมนะ
การใช้ชีวิตตลอดทุกเดือนที่เจลีกจะใช้ด้วยเงินส่วนที่เหลือและโบนัสที่ทีมให้เท่านั้น
ถูกต้อง ก็ถือเป็นลูกกตัญญูมากนะครับก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าสิ่งที่คุณเจทำที่คุณพ่อเขาทำมาแล้วก็ลงหลักปักฐานที่บ้านเกิดนั่นน่ะทั้งหมดนั่นน่ะก็คืออนาคตของคุณเจที่พ่อกับแม่เขามีส่วนร่วมด้วยนะฮะอ่ะนะมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่เรื่องของเจและเมย์ผ่านไปคนนี้ก็เหมือนกันเมื่อวานนี้ใครจะร้อนอย่างไรไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ผู้การของผมนี่ร้อนกว่าแน่นอนผู้การสมหมายสุดยอดจริงๆเมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองนะครับกรณีที่ทลายเครือข่ายของเอกอ้วนนะครับที่มีทิพย์อาภารักษาแสงอยู่เบื้องหลังในการขนกัญชาแล้วก็ไปถึงบ้านทิพย์อาภาไปเจอสามีที่เป็นตำรวจทางหลวง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านสมหมายออกมาแถลงเองเลยหลายเรื่องหลายราวมากมีตั้งแต่ไล่ไปเลยว่าเครือข่ายที่ครั้งนี้ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยลี หกสิบเอ็ดทับสอง เนี่ยไปกี่เครือข่ายมีใครบ้างมีทิพย์อาภามีเครือข่ายธิดารัตน์มีเครือข่ายมงเวียงแก่นเครือข่ายเอกอ้วน
อืม
ยึดทรัพย์ได้เท่าไหร่
เขามีชื่อปฏิบัติการ
เออ
อย่างเอกอ้วนเนี่ยเขาจับเขาเรียกว่าผลพวงแห่งความโลภ
เออ
เพราะว่าซื้อนู่นซื้อนี่อวดรวยไว้เยอะไงฮะ
อ่านะฮะ
ผลพวงแห่งความโลภ
อืมนะ
ก็เลยโดน
ก็มีจับผู้จับกุมผู้ต้องหานะ หกสิบเอ็ดทับสอง นี่ได้สิบสี่คนรวมทั้งหมดเก้าคดี ยึดทรัพย์นะทั้งทั้งยาเสพติดที่ตีตีเป็นราคามูลค่าทรัพย์นะบวกกับทรัพย์ที่ยึดนะรอบนี้นะเขาบอกว่าเก้าร้อยกว่าล้าน
เก้าร้อยสิบล้าน
โอ้โหสุดยอดไหม
ค่ะ
สุดยอดไหมนะ ซึ่งทางผบตรเองก็บอกว่าต้องเรียกว่าเป็นการยกระดับการกวาดล้างยาเสพติดเลยนะส่วนเรื่องของตำรวจทางหลวงสามี ทิพย์อาภานี่ยังไงต้องตรวจสอบย้อนหลังเพราะก่อนหน้านี้เคยอยู่มักกะสันแล้วทำไมถึงย้ายมาตำรวจทางหลวงได้ต้องลองดูครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ ซึ่งไอ้ห่อเนี่ยนำไปสู่การ
ตอนนี้จะมีการตรวจสอบไปถึงการแต่งตั้งก่อนหน้านี้ไหมฮะที่เขาเด้งมาจากทางมักกะสันแล้วก็มาอยู่ทางหลวงมันมันมีความผิดปกติอะไรไหมฮะ
อ๋อทั้งหมดนะครับท่านผู้บัญชาการปสท่านทราบอยู่แล้วนะท่านรู้ ท่านมีข้อมูลอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
ตรงนี้การข่าวเรื่องของตัวทางหลวงเองเนี่ยฮะเรามีทราบมาก่อนไหมว่าเขาเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดนะฮะ
ทางปสมีข้อมูลอยู่แล้วครับเราก็ไม่เอาไว้อยู่แล้วนะครับ
ยังมีใครอีกไหมฮะที่เราอาจจะมีการข่าวลักษณะแบบนี้
ทุกกองบัญชาการทราบหมดแล้วนะผมให้ไปทำการบ้านในแต่ละกองบัญชาการของตัวเองแล้วนะครับในส่วนของข้าราชการตำรวจครับ ให้ออกไปแล้วครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางครับ ให้ออกไปก่อนครับ เอาประเด็นสำคัญดีกว่านะครับก็คือออกนั่นแหละนะครับ
คือนักข่าวสงสัยอย่างนี้ค่ะคุณต้นก็สงสัยเหมือนเรานี่แหละว่า
ฮะ อืม
เขาเขาเป็นตำรวจทางหลวง และเป็นคนดูต้นสายปลายทางอะไรให้เมียเวลาขนยาเสพติด
ฮะ
ก็เลยสงสัยว่าเขาคนเดียวเหรอ เวลาเดินทางจากเหนือลงใต้จากอีสานลงใต้เนี่ย
ครับ
ตำรวจทางหลวงคนเดียวเหรอ
อืม
ที่เป็นคนจัดการ
ก็ไม่น่าจะใช่ละ
มันมีใครอะไรในเครือข่ายของเขาอีกไหมที่คอยอำนวยความสะดวกให้
ฮะ ครับ
แล้วสองเอ๊ะ มันย้ายมาได้ไงถูกช่วยราชการที่มักกะสัน
อืม
แล้วมาทางหลวงนะ
อืม
มันเหมือนมันมีประวัติอะไรบางอย่าง
ใช่นะฮะ
พลตำรวจโทสมหมายบอกว่าเขาเนี่ย ก็เป็นข้าราชการอย่างเดียวเนี่ยพลพันตำรวจโทธนกฤษแต่เชื่อไหมว่าลูกเต้าเนี่ยส่งเรียนอินเตอร์นะ
อืม
ค่าเทอมปีหนึ่งเป็นล้านเลยค่ะ
ธรรมชาติตำรวจไม่รับสารภาพ ข้อมูลติดคุกแน่นอน หลักฐานมีหมดไม่งั้นศาลไม่อนุมัติหมายจับให้ สมคบฟอกเงิน
เรามี เรามีเส้นทางการเงินไปถึงตัวของสารวัตรก็ชัดเจนใช่ไหมฮะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถึงตัวแน่นอนคือเขาปฏิเสธนะคะท
ครับ
ี่โดนจับได้เนี่ย
ฮะ
แล้วถามว่าตอนเขาเนี่ยไอ้ที่ว่าหลักฐานจนสุดท้ายออกหมายจับได้เนี่ย ไป ไปได้อีท่าไหนเหรอ
อืม
มันมีหลักฐานโทรศัพท์ด้วยนะ
ครับ
เมียเนี่ยโดนจับก่อนตอนห้าโมงเย็นที่อุดรปรากฏโทรศัพท์สั่งให้สามีที่เป็นพันตำรวจโทที่มีลูกด้วยกันเนี่ย
อืม
เอาเงินขนออกจากบ้านไปได้สองล้านค่ะ
เราจับทิพอาภาได้ ตอนห้าโมงเย็นที่อุดร ก็มีการโทรศัพท์มาแจ้งเตือนสามี สามีก็คงจะไปแจ้งเตือนให้กับพี่พี่สาวของภรรยา ซึ่งเลี้ยงลูก ของทิพอาภา แล้วขนของออก โดยสามีก็ขนเงินสองล้าน ออกไปที่เพชรบุรี เรายึดได้ ส่วนพี่สาวในหลังหลังท้ายรถเนี่ยมีเครื่องนับเงิน ถ้าไม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินเงินทองทองจะมีเครื่องนับเงินขนาดนี้เหรอเพราะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ คุมโรงงานคุมอะไรเลยนะ เราก็เห็นรถที่เป็นวิฟ โตโยต้าวิฟที่ ด้านใต้เปิดหมดเลย นั่นแหละคือสำหรับที่ลำเลียงยาตลอดที่ทิพอาภารอดมาเป็นสิบปี
พฤติการของสารวัตรธนกฤษเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องลักษณะแบบไหนคืออำนวยความสะดวกหรือว่าร่วมขน
หุ้นส่วนชีวิต ดูแลทุกอย่างเปลี่ยนรถเปลี่ยนทะเบียนให้ ดูแลเรื่องการเงิน ทิพอาภาคิดไม่เป็น เพราะทิพอาภาหน้าเดิมไม่ใช่แบบนี้ บอกแล้วไงเขาโมหน้ามาใหม่ แก๊งชัยชนะเนี่ยจะโมหน้าทั้งหมดอะ จะหน้าจะเปลี่ยนใหม่แบบเอาไปทำจากเกาหลีมาเลย
มีการเอาเงินจากยาเสพติดไปใช้ในกระบวนการ
แน่นอนแน่นอนข้อความก้าวหน้าไม่ต้องเลยเขานั่งนิ่งเลยคนที่เป็นพนักงานสอบสวนนั่งอยู่บนโต๊ะไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วแล้วนั่งเฉยๆแล้วโตทุกวันทุกวันเนี่ยแล้วดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ได้เพราะว่าเงี้ย ทุกคนไม่เคยรู้เลยว่าเขาค้ายา รู้ไหมลูกเขาเรียนโรงเรียนอะไร อินเตอร์ปีงเป็นล้าน ลูก
ท่านคะแล้วแบบนี้เราจำเป็นจะต้องไปย้อนเส้นทางโจรเส้นทางนักค้ายาข้ามจากลาวไปมาเลเซีย
เราทำไม่หมดแล้วแต่เราบอกพวกเธอไม่ได้ ไม่งั้นเราจับพวกนี้ไม่ได้ เราบอกว่า ตำรวจยุคนี้ไม่ใช่ใช้ปากทำงาน ผมเนี่ยว่าผมพูดมากไปด้วยทำอ่ะ
แสดงว่าเรามีข้อมูลตั้งแต่ต้นแล้วว่าพันตำรวจโทนายเนี้ย
มีหมดครับมีหมดเพียงแต่ว่าการไปสู่พยานหลักฐานที่เราจะจับเขาเนี่ยอย่าลืมนะเราฟ้องนักกฎหมาย เขาสู้นะ มวยเนี่ยถ้ามันเท่าๆกันมันต่อยกันมัน เพราะนั้นปล่อยเขาไปเขาจะรับไม่รับไม่ใช่ปัญหาเรามีของเราแล้วนะอย่ารีบด่วนจากไปก่อนเหมือน ออสเตรเลียหรือไอ้นั่นที่มันถูกจับมาก็แล้วกัน
ทีนี้ถามว่า เวลาตำรวจค้ายาหรือเกี่ยวพันกับยาเสพติดเนี่ย มันมีส่วนไหมย้ายจากนู่นไปนี่มันดูดีนะคุณต้น
อ่า
มันไม่เห็นย้ายไปอยู่อะไรไกลๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินไอ้พวกนี้มันเป็นเงินสกปรกที่เอาไปซื้อตำแหน่งหรือเปล่า
อืม อืม
พลตำรวจโทสมหมายตอบบอกว่าเงินไม่สกปรกหรอกค่ะ
อืม
แต่คนถือต่างหากมันสกปรกค่ะ
อืม
พรรคพวกของเขาเนี่ยเกี่ยวข้องเพิ่มอีกไหมฮะตำรวจทางหลวงเนี่ย
มีไงมี มีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานนี้เราเสียเวลากับการรอคำสั่งศาลให้จับ เพราะเราต้องทำตามกระบวนการยุติธรรม พอ พอศาลสั่งตูมปุ๊บท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ปลดทันทีเลย ไล่ออกไปก่อนเลย
เป็นตำรวจ
มีตำรวจคนอื่นอีกไหมอะคะ
น่าจะมีอ่ะ คนเดียวคงทำไม่ได้มั้ง เงินมันล่อใจอยู่แล้วเนี่ย
จากการข่าวมีไหมฮะว่าที่อาจจะเป็นตำรวจที่ไปยุ่งกับยาเสพติด
แน่นอนมีหมดทุกสี เราจับหมดอะทุกสีแต่มันมันพัฒนาไปไกลเกินกว่าที่เราจะไปจับได้ง่ายๆแล้ว
มีการเอาเงินสกปรกเหล่านี้ไปวิ่งเต้นตำแหน่งเป็นไปได้ไหมฮะ
ผมไม่รู้นะผมไม่เคยวิ่งไม่รู้อะ เงินไม่สกปรกหรอกคนนะสกปรก เพราะเงินมีรูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่ นะคิดอย่างนี้คนน่ะสกปรกไปจับเงินดีๆเสียหายหมด เราไม่มีเงินแบบนี้เลยเอามาดิว่าสกปรกเดี๋ยวจะไปซักฟอกให้
<laughs>
จำได้ไหมคะว่ามีนายตำรวจคนหนึ่งที่ปล้นธนาคารที่สิงห์บุรี
ครับ
แล้วก็เตรียมเอาเงินไปซื้อตำแหน่ง
อ่าใช่นะฮะอ่ะนะครับส่วนเรื่องของเครือข่ายนะก็ชัดเจนเมื่อวานนี้ท่านก็ให้สัมภาษณ์เช่นกันนะครับว่าเป็นเครือข่ายขบวนการไซสนะและก็พูดไปถึงเครือข่ายที่จับยาไอซ์มาด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่ะละค่ะก็รอต่อไปก็แล้วกันเพราะว่ายุทธการที่เปิดไปเมื่อสัปดาห์นี้เขาเรียกว่ายุทธการเสือสิ้นลาย
ครับ
ปิดฉากเอกอ้วนเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ถ้าบอกว่าตำรวจไม่ได้อาจจะมีคนเดียวนะแล้วก็มีกันทุกสีเนี่ยก็รอดูกันแล้วกันนะคะว่ายุทธการต่อไปใครจะถูกกระชากหน้ากากออกมาบ้าง
อืม ฮะ
พักกันสักครู่ค่ะ